เรื่องหนึ่งที่จะเป็นบทพิสูจน์ รัฐบาลอนุทิน ก็คือเรื่องของชายแดนไทยกัมพูชานะคะ ดูสิว่าจะเป็นอย่างไงในช่วง สี่ เดือนถัดจากนี้ เพราะว่าเอาแค่เริ่มต้น ก็ เอ่อเสียงกระแสเสียงที่มีต่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ก็ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่เนี่ยนะคะ ก็ต้องต้องรอดูว่าจะมีมาตรการในการดำเนินการกับเรื่องนี้อย่างไร โดยเฉพาะเมื่อเกิดเหตุการณ์ที่บ้านหนองหญ้าแก้วนะคะ คือเหตุการณ์ที่บ้านหนองหญ้าแก้วเนี่ย มองจากดาวอังคารลงมาก็รู้ว่ามันเป็นการจัดฉาก เป็นการจัดตั้งเพื่อสร้างสถานการณ์ ซึ่งพอสร้างสถานการณ์ได้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ เป็นไปตามที่ต้องการแล้ว ฮุน มาเนตก็เดินหน้าในการฟ้องโลกทันทีนะคะ มีการส่งจดหมายไปยังผู้นำโลกคนสำคัญสำคัญในประเทศมหาอำนาจหลายประเทศ แล้วก็รวมถึงนายอันวาอิบราฮิมด้วยนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นประธานอาเซียน ซึ่งไม่ใช่แต่ส่งจดหมายไปถึงอันวาอิบราฮิมอย่างเดียวเท่านั้นค่ะ มีการต่อสายโทรศัพท์สายตรงถึงนายอันวาอิบราฮิมด้วยนะคะ ล่าสุดเนี่ยรัฐมนตรีของกัมพูชาฮุน มาเนตค่ะ ได้โพสต์ข้อความผ่าน Facebook ส่วนตัวนะคะ โดยใจความว่าได้สนทนาทางโทรศัพท์กับนายอันวาอิบราฮิมนายรัฐมนตรีของมาเลเซีย แล้วก็ประธานอาเซียน เกี่ยวกับเรื่องสถานการณ์ที่น่ากังวลในหมู่บ้านเปรยจันทร์จังหวัดบันเตียเมนเจยในอดีตที่ผ่านมา เนื่องจากสถานการณ์ในวันนี้ยังคงพัฒนามีความมีการพัฒนาที่น่ากังวลต่อไป ตนจึงขอแนะนำให้นายอันวาอิบราฮิมเข้าแทรกแซงทันที เพื่อบรรเทาความตึงเครียดระหว่างกองทัพไทยและพลเรือนกัมพูชา โดยการรักษาสถานการณ์ให้สมบูรณ์ ไม่มีการกระจายความหลากหลายหรือการดำเนินการใดๆที่ขยายขอบเขตความขัดแย้งและรอการแก้ไขปัญหาชายแดนจาก เจ บี ซี ในอนาคต ตามข้อตกลงระหว่างกัมพูชาและประเทศไทย ในการประชุม จี บี ซี หรือคณะกรรมการชายแดนในวันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไม่ได้มีการพูดถึงสิ่งที่ ชาวกัมพูชาพลเรือนของตัวเองได้กระทำเลยนะคะ แต่บอกว่าตอนนี้มันเป็นเรื่องที่น่ากังวลมีความตึงเครียดระหว่างกองทัพไทยกับชาวบ้านกัมพูชาไม่มีอาวุธเนี่ย แต่จะต้องมาต่อสู้สู้รบปรบมือกับกองทัพของไทยเนี่ย คือในข้อความที่ระบุก็มี การบิดเบือนอยู่ในนั้น เพราะถ้าหากว่าจำได้กองทัพก็ชี้แจงว่าเจ้าหน้าที่ที่เข้าไปดำเนินการเนี่ยเป็นตำรวจแล้วก็เป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองฝ่ายบ้านเมืองนะคะ ไม่ได้มีทหารเข้าไปเกี่ยวข้องเลยเนี่ยนะคะ แต่ก็อย่างไรก็ตาม อันนี้ก็เป็นปฏิบัติการที่เราก็น่าจะคุ้นเคยนะคะกับมุกนี้แนวทางนี้ของกัมพูชา ปรากฏว่าเมื่อคืนนี้ค่ะ ตอน สามทุ่มสามสิบหก นาที Facebook ของนายอันวาอิบราฮิมนะคะ ก็ได้มีการโพสต์ข้อความเหมือนเป็นการรับลูกในทันทีนะคะ บอกว่า เย็นวันนี้ผมได้พูดคุยกับเพื่อนผมอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีของไทย เพื่อเดินทางเยือนมาเลเซียหลังจากเข้ารับตำแหน่งนายกอย่างเป็นทางการ การเยือนครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อเสริมสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างสองประเทศเพื่อนบ้าน เราได้หารือเกี่ยวกับความคืบหน้าล่าสุดเกี่ยวกับชายแดนไทยกัมพูชา ผมได้เน้นย้ำถึงความสำคัญของทุกฝ่ายในการรักษาสันติภาพ และไม่ยอมให้ความแตกต่างใดๆก่อเกิดความตึงเครียดที่ไม่จำเป็น ผมขอเรียกร้องให้ทุกประเด็นถูกนำเข้าสู่โต๊ะเจรจาผ่านการประชุมคณะกรรมการเขตแดนร่วม เจ บี ซี มาเลเซียเชื่อว่าจิตวิญญาณแห่งการเจรจาการทูตและความเข้าใจเป็นหนทางที่ดีที่สุดในการสร้างสันติภาพและเสถียรภาพในภูมิภาค ไม่แน่ใจว่านายอันวาร์ได้เรียกร้องในเรื่องนี้กับนายฮุน มาเนตหรือไม่นะคะ เพราะจริงๆแล้วเราประเทศไทยเราเรียกร้องเรื่องของการพูดคุยเจรจาแบบทวิภาคีมาโดยตลอดด้วยความสันติ กับทางฝั่งของกัมพูชา แต่ว่าหน้าฉากของการพูดคุยผลการพูดคุยเจรจาฟังดูดูแล้วเหมือนจะดี แต่ก็ยังคงมีเรื่องมีประเด็นให้ได้เกิดขึ้นกันอยู่ตลอดเวลา แล้วก็มีการพยายามจะบิดเบือนสร้างเรื่องสร้างประเด็นอยู่ตลอดเวลาจากทางฝั่งของกัมพูชาด้วย เนี่ยแหละจึงต้องรอดูท่าทีของคุณอนุทินชาญวีรกูลค่ะ แล้วก็ โดยเฉพาะคุณอนุทินด้วย รัฐมนตรีกลาโหมด้วย แล้วก็ทีมงานด้วยนะคะเพราะฉันเชื่อว่าประชาชนคนไทยก็อยากจะรอดูท่าทีนี้ว่ารัฐบาลนี้จะได้ไปต่อหรือพอแค่นี้ เรื่องนี้คือไม่ใช่แค่เรื่องเศรษฐกิจอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่มันกระทบใจของคนไทย และเขาก็อยากเห็นผู้นำของประเทศ อยากเห็นรัฐบาลที่บริหารประเทศในขณะนี้ ตัดสินใจและมีความหนักแน่น ตัดสินใจเรื่องนี้อย่างชัดเจน เพราะฉะนั้นเชื่อว่าหลายคนคงรอดูท่าทีว่าพอสถานการณ์มันเป็นแบบนี้เมื่อคุณมีอำนาจในการเข้ามาบริหารประเทศอย่างเต็มที่แล้วอย่างเป็นทางการแล้วจะทำอย่างไรนะคะ เพราะว่าเมื่อมีคนเข้ามาบุกรุกรุกรานในบ้านเราจะให้เราอยู่เฉยจะให้เราไม่ทำอะไร มันเป็นไปไม่ได้ มันไม่ได้แน่ๆ มันทำไม่ได้ เพราะเราก็ยืนยัน กองทัพเราก็ยืนยันอะไรของเราก็ยืนยันหมดว่านี่คือพื้นที่ของเราที่คนกัมพูชาก็อาศัยความใจดีของเรา กลับมาย้อนทำร้ายเราเอง นะคะนี่กำลังพูดถึงสถานการณ์ในพื้นที่ของที่บ้านหนองหญ้าแก้วเนี่ยนะคะ ก็ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าจะมาคิดถึงเรื่องของการเปิดด่านในช่วงเวลานี้ <laughs> รับรองค่ะ รัฐบาลคุณอนุทินไปต่อยากแน่ๆนะคะ เพราะกระแสเสียงของประชาชนคงไม่ยอมอย่างแน่นอน